สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ kook kook นะคะ ในรายวิชาศิลปะในสาระนาฏศิลป์นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านาฏยศัพท์หมายถึงอะไร นาฏยศัพท์นะคะก็คือศัพท์ที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์นะคะ ลูกจะ เป็นที่รู้กันนะคะในหมู่ของ พวกนักแสดง พวกรำระบำละครนะคะ ส่วนภาษาท่านั้นนะคะ ลูกก็จะเป็นการแสดงออกทางภาษากายทางร่างกายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพูดนะคะ เช่น เด็กๆรู้ไหมอะไร โอเค ใช่ไหมคะ หรือทำมืออย่างนี้ กวักมือมา หรือถ้า ปาดน้ำตานะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าค่ะ
นาฏยศัพท์และภาษาท่าคืออะไรเอ่ย แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับโขนละครนะ นาฏยศัพท์ คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำและเป็นพื้นฐานในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร มาดูส่วนมือกันก่อนดีกว่า มือมีสองลักษณะคือการตั้งวงและการจีบ การตั้งวง นิ้วทั้งสี่ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือ หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ไปที่หลังแขน การตั้งวงมีระดับต่างๆ ดังนี้ ตั้งวงบน ปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิ้ว ตั้งวงกลาง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ ตั้งวงล่าง มืออยู่ระดับหัวเข็มขัด การจีบ ใช้นิ้วหัวแม่มือจรดไปที่ข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกเป็นรูปพัด หักข้อมือเข้าหาท้องแขน การจีบมีลักษณะดังนี้ จีบคว่ำ คว่ำมือลง จีบหงาย หงายมือขึ้น จีบส่งหลัง นำมือส่งไปด้านหลัง จีบปรกข้าง นำมือจีบเข้าหาหางคิ้ว จีบปรกหน้า มือจีบเข้าหาหน้า จีบพิเศษ คือจีบล่อแก้ว ใช้นิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือจรดกันเป็นวง นิ้วที่เหลือกรีดออก จีบล่อแก้ว สามารถหักข้อมือออกหรือหักข้อมือเข้าก็ได้ มาดูส่วนของเท้ากันบ้างดีกว่า เหลื่อมเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน นำเท้าข้างใดข้างหนึ่งเหลื่อมออกมาด้านหน้า ประเท้า เปิดปลายเท้าขึ้น ส้นเท้ายังคงติดพื้นอยู่ และใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ยกเท้า ยกเท้าขึ้นด้านหน้า ก้าวเท้า ก้าวเท้าไปด้านหน้า ให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อน ปลดส้นเท้าด้านหลังขึ้น ซอยเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน ยกส้นเท้าทั้งสองขึ้น ใช้ปลายเท้า ย่ำเท้าแบบทีๆ ลองมาดูภาษาท่ากันบ้างดีกว่า ภาษาท่าคือภาษาทางนาฏศิลป์ โดยเคลื่อนไหวร่างกายแสดงออกเป็นท่าทาง ใช้สื่อสารระหว่างผู้แสดงกับผู้แสดง หรือผู้แสดงกับผู้ชม ภาษาท่าใช้แทนคำพูด ตัวเรา มือซ้ายจีบหงายที่อก มือขวาเท้าสะเอว ตัวเราเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายจีบหงายเท่านั้นนะคะ เธอ มือข้างหนึ่ง เก็บนิ้วทั้งห้าตะแคงมือระดับวงกลาง มืออีกข้างเท้าสะเอว ไป มือข้างหนึ่งจีบหงายระดับหน้าอก แล้ววาดออกตั้งวงกลาง มืออีกข้างเท้าสะเอว มา มือข้างหนึ่งตั้งวงกลาง แล้ววาดมือกลับเข้ามาเก็บนิ้วระดับหน้าอก มืออีกข้างเท้าสะเอว พวกเรา มือข้างหนึ่งคว่ำมือระดับเอว ม้วนมือเข้าหาลำตัว วาดมือออกไปด้านข้างลำตัว มืออีกข้างเท้าสะเอว สวยหล่อ มือข้างหนึ่งตั้งวงหงายฝ่ามือขึ้น อยู่ระดับหางคิ้ว มืออีกข้างตั้งวงส่งไปด้านหน้า ปลายนิ้วอยู่ระดับปาก รับ ขอ มือทั้งสองข้างตั้งวงหงายฝ่ามือขึ้น มือข้างหนึ่งอยู่ระดับคิ้ว มืออีกข้างเรียงมือลดระดับลงมาเล็กน้อย ปฏิเสธ มือข้างหนึ่งตั้งวงกลาง ส่ายปลายนิ้วมือเล็กน้อย มืออีกข้างเท้าสะเอว ตาย มือทั้งสองข้างคว่ำมือไขว้กันระดับหน้าท้อง แล้ววาดมือออกแขนตึงข้างลำตัว แบมือขนานกับพื้น ยิ่งใหญ่ส่งเสริม มือทั้งสองข้าง ตั้งวงกลาง แล้วช้อนมือ พลิกฝ่ามือหงายขึ้นระดับหางคิ้ว ภาษาท่าใช้แทนอารมณ์ เศร้า มือทั้งสองคว่ำมือไขว้กันที่หน้าขา ก้มหน้าเล็กน้อย ร้องไห้ มือซ้ายใช้นิ้วชี้เช็ดน้ำตาทั้งสองข้าง มือขวาจีบหงายระดับวงล่าง ร้องไห้ ต้องใช้มือซ้ายเช็ดน้ำตาเท่านั้นนะคะ กลัว มือทั้งสองกระดกนิ้วกลางขึ้นเล็กน้อย ประสานกันที่หน้าอก แล้วสั่นปลายมือเล็กน้อย รัก มือทั้งสองคว่ำมือไขว้กันที่หน้าอก อาย มือซ้าย ตั้งวงไว้ที่ข้างแก้ม มือขวาจีบส่งหลัง อายเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายตั้งวงไว้ที่ข้างแก้มเท่านั้นนะคะ ยิ้ม มือซ้ายจีบตะแคงมือ ให้จีบเข้าหาปาก มือขวาเท้าสะเอว ยิ้มเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายจีบตะแคงมือเท่านั้นนะคะ โกรธ มือข้างหนึ่งวางฝ่ามือไว้ที่หลังหู แล้วถูมือขึ้นลง ครั้งสุดท้ายกระชากมือลง มืออีกข้าง เท้าสะเอว ท่าที่ใช้มือซ้ายเท่านั้น คือ ตัวเรา ร้องไห้ อาย และยิ้ม เอ แล้วนาฏยศัพท์และภาษาท่าเกี่ยวข้องอะไรกับโขนละครเอ่ย ในการแสดงโขนละคร ตัวละครใช้ภาษาท่าในการสื่อสาร เรียกว่ารำใช้บทหรือรำตีบท บทโขนละครกล่าวว่าอย่างไร การรำก็จะรำตามความหมายของบทโขนละคร ถ้าทุกคนเข้าใจภาษาท่า ก็จะทราบได้ว่าตัวละครกล่าวว่าอะไรอยู่นั่นเอง และนาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำ นำนาฏยศัพท์มาประกอบกัน จะได้เป็นภาษาท่าที่ใช้ในการแสดงโขนละครนั่นเอง เราลองมาทบทวนนาฏยศัพท์และภาษาท่ากันดีกว่า จำกันได้หรือเปล่า ลองตอบกันดูนะคะ นาฏยศัพท์ มือ ท่านี้ท่าอะไรเอ่ย ตั้งวงล่าง มาดูท่าต่อไปกันดีกว่า จีบส่งหลัง เท้า ท่านี้ท่าอะไรคะ ยกเท้า แล้วท่านี้ล่ะคะ ก้าวเท้า ไปดูภาษาท่ากันบ้างดีกว่า ใช้แทนคำพูด ท่าอะไรนะ เธอ และท่านี้คือท่า สวยหล่อ ใช้แทนอารมณ์ ท่าอะไรเอ่ย รัก และท่านี้คือ อาย เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบได้ทั้งหมดไหมเอ่ย ไม่ยากเกินความสามารถของเราใช่ไหมคะ อย่าลืม ฝึกนาฏยศัพท์และภาษาท่าที่เป็นพื้นฐานการแสดงโขนละครกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอความรู้เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า วันนี้นะคะจะไม่มีภาระงานในลักษณะของการทำเป็นการบ้านเนาะแต่ครูอยากให้เด็กๆนะคะไปลองฝึกปฏิบัติทำท่านาฏยศัพท์เช่นการตั้งวงบนตั้งวงกลางตั้งวงล่างนะคะหรือการจีบคว่ำจีบหงายนะลูกนะแล้วก็ลองออกแบบหรือคิด การใช้ภาษาท่าในการสื่อความหมายนะคะจากภาษากายโดยที่เราไม่ต้องพูดดูซินะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ บ๊ายบาย